สวัสดีครับ บินสันติสุขสุขโขครับ แอดมินเพจตะลุยอีเวนท์ครับ เป็นเจ้าของเพจตะลุยอีเวนท์ครับ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นฟรีแลนซ์ครับ รับงานอิสระครับ เป็นนักแสดงอิสระครับ แล้วก็มีเล่นดนตรีบ้างนะครับ ถามว่าเข้ามาวงการอีเวนต์ได้ยังไงใช่ไหมครับ เพื่อนแนะนำมาครับ เห็นว่า รายได้มันก็ค่อนข้างโอเคกับเราดีนะครับ ก็ก็เข้าไปงานไหนก็ไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น set up แบกฉากยกของจัดบูธ เป็นเอ็กต้า ไปหมดนะครับ ตามๆเข้าไปครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งหรอกครับ แค่ ขยันแค่นั้นนะครับ สำหรับข้อดีงานอีเวนต์นะครับ ที่ในมุมมองของผมนะครับ คือ มันก็มันก็เงินเดือนเงินมันก็ดีครับ มันก็มันก็พอพอไปได้ครับ แล้วก็ได้เจองานหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ทุกอย่างครับ เจอทุกอย่างผ่านมาหมด ผมผ่านมาหมดแล้ว นะ ปัญหางานอีเวนท์ที่เจอมาเลยครับ หนักๆหลายเรื่องครับ เด็กเทงาน หลายอย่างทุกอย่างครับ แต่ผมเอาอยู่ ผมเอาอยู่ จุกู ถามถึงความชอบงานอีเวนต์ใช่ไหมครับ จริง ๆ มันก็มันก็ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ผมผมผมชอบมากเลยไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยงานอีเวนต์เป็นงานที่ดีมากนะครับ มีเจอเพื่อนหลาย ๆ รูปแบบ เจอ อ่าเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ผมชอบมากครับงานอีเวนต์นะครับ ถ้างานอีเวนต์หมดนี้ผมจะบวชสักสามพรรษาบวชให้งานอีเวนต์ ถามถึงเรื่องโควิดกระทบกับงานยังไงใช่ไหมครับ จริงๆ ทุกคนก็น่าจะกระทบกันหมดนะครับ โดยเฉพาะงานอีเวนต์นะครับ หลาย ๆ อย่างก็กระทบกันหมดไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตงานอะไรทุกอย่างกระทบหมดครับ แต่ในส่วนนี้คือผม มารับงานตรวจ เอ ที เค ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการ ทำอีเวนต์ของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานตรวจงานวัคซีนอะไรนะครับ เราก็มีรายได้จากงานตรงนี้ด้วย รวมไปถึงเป็นจิตอาสาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อดีของงานอีเวนต์พวกเรานะครับ ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เนี่ยแหละครับ ก็ไม่ได้กระทบอะไรมากมายครับ แต่ตอนนี้เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ไกล
โอ้ยขอหน่อยเถอะ
ถามว่าอาชีพก่อนที่จะมาเข้างานอีเวนต์ใช่ไหมจริงๆทำมาหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย ทำสวนทำไร่ทำนา กรรมกรก่อสร้าง เล่นดนตรีนะที่บ้านที่บ้านก็เคย มีวิชาดนตรีอยู่นิดนึงนะลิกงลิเกตลงตลกเล่นมาหมดทุกอย่างแล้วครับ เหลืออยู่อย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำทำให้คุณรักผม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในแฟนเพจตะลุยอีเวนท์นะครับฝากกดติดตามในช่อง YouTube ตะลุยอีเวนท์นะครับแล้วก็แฟนเพจตะลุยอีเวนท์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ